เจอกันยามบ่ายอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้มาตอบคำถาม FC พี่น้อง สำหรับคนที่ถามเข้ามา ถามเข้ามาบอกว่า ข้าวสวยอยู่แล้ว ข้าวสวยอยู่แล้ว ต้นงามอยู่แล้วนี่ คือจำเป็นจะต้องตัดใบข้าวไหม เพิ่นว่า ก็คือว่าเนาะ คือเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือหลายคลิป หลายอาจารย์ หลายช่องก็วิธีการเฮ็ดนาแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้อง คือบางคนนี่ เขาก็บอกว่าตัดข้าว สมมุติว่าข้าวใบเหลืองแบบนี้ ตัดไปแล้วนี่ เขาบอกว่ามันจะเป็นการไป เขาเรียกว่าไปกระตุ้นข้าว ให้ข้าวนี่เจริญงอกงาม ก็หลายคนหลายอาจารย์ เพิ่นก็คือว่าแหละเนาะ คือสำหรับชาวนามือใหม่นี่อาจจะยัง เขาเรียกว่ายังไม่มีความรู้ ยังไม่มีประสบการณ์ ความรู้มีพี่น้อง พูดผิดเนาะ ความรู้เนี่ยมีอยู่แล้วแหละ แต่ละคน เพราะว่าความรู้นี่ เขาเรียกว่าคือหาในยูทูบ กูเกิล หรือว่าหาในหนังสืออิหยังก็แล้วแต่เนี่ย มันมีอยู่แล้วพี่น้อง แต่ประสบการณ์เนี่ยมันไม่มีในห้องเรียนพี่น้อง ประสบการณ์การทำนานี่ มันไม่มีในห้องเรียน เพราะฉะนั้นนี่ คือถ้าถามความคิดผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของผม ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนี่ สำหรับข้าวที่งามอยู่แล้ว คือจั่งแบบนี้ เห็นบ่ สวยบ่พี่น้อง หญ้านี่ไม่ค่อยมีพี่น้อง หญ้านี่ไม่ค่อยมี ต้นข้าวก็มีเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เห็นไหม คือข้าวนี่ประมาณนี้นี่ ต้นข้าวประมาณนี้ ความถี่ความห่างประมาณนี้ ระยะเวลาประมาณนี้ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่พี่น้อง วันที่ 2 เนาะ วันที่ 2 กรกฎาคม ลักษณะต้นข้าวมันก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นข้าวนาปี ข้าวนาปี ข้าวไวแสง ข้าวอันนี้เป็นแปลงนี้เป็นข้าวเหนียว กข 6 เป็นของญาติๆ กันนี่แหละพี่น้อง คือผมสิให้ดูตัวอย่างพี่น้อง ให้ดูตัวอย่าง คือถ้าข้าวมันสวยอยู่แล้ว คือจั่งแบบนี้ ไม่มีหญ้า บ่มีหญ้า คือถามว่าจำเป็นต้องตัดไหม ผมบอกเลยว่าสำหรับเทคนิควิธีการส่วนตัวของผมนะ คือตัดนี่ การตัดข้าวนี่ มันก็คือการลงทุน มันก็คือการเสียเงินพี่น้อง เสียเงินแนวใด มันก็ต้องเสียเงิน เขาเรียกว่าเสียเงินซื้อน้ำมัน แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องเสียเวลามาตัดข้าว แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ ผมสิแนะนำเสมอ คือถ้าข้าวสวยอยู่แล้ว ไม่มีหญ้า และต้นข้าวนี่ก็ถามว่าสมบูรณ์ไหม ก็สมบูรณ์พี่น้อง ก็สมบูรณ์พอสมควร แล้วอีกอย่างนี่คือข้าวนาปีนี่ผมบอกแล้ว ผมก็เคยบอกแล้วว่า คือการใส่ปุ๋ยการบำรุงนี่พี่น้อง การใส่ปุ๋ยการบำรุงข้าวเนี่ย คือถ้ามันงามอยู่แล้วนี่ ผมจะแนะนำเสมอว่าปุ๋ยครั้งแรกไม่จำเป็นต้องใส่พี่น้อง คืออย่างแบบนี้ผมบอกเลยว่า ปุ๋ยครั้งแรกบ่ต้องใส่เลยนี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้กรกฎา กรกฎาก็ทั้งเดือน สิงหาก็ทั้งเดือนเนี่ย พี่น้องคิดดู กรกฎาสิงหาในระยะ 2 เดือนนี่น่ะ คือต้นข้าวมันสามารถหากินเองได้พี่น้อง มันสามารถหากินเองได้ คือต้นข้าวเนี่ย อันนี้ถ้าลงไปย่างก็มันก็สิอยู่ประมาณ บางพื้นที่ก็ถึงหัวเข่า บางพื้นที่ก็หน้าแข้ง คือข้าวถึงหัวเข่าหรือว่าหน้าแข้งเนี่ยพี่น้อง มันเพียงพอแล้วแหละ มันเจริญเติบโตเพียงพอแล้ว คือข้าวนี่พี่น้อง เราต้องจำกัดความสูงของมันพร้อมเด้พี่น้อง ผมเห็นหลายคนน่ะ คือดูแลข้าวสวยดีในช่วงแรก แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วนี่ข้าวล้มพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันงามแต่ทีแรกจนเกินไป เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่า เราจะต้องใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยรับรวงเนี่ย นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละ คือข้าวนี่ก่อนที่มันจะถอดรวงนี่มันจะทำการยืดตัวขึ้นไปอีกเด้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าต้นมันถึงหัวเข่าแบบนี้แล้วนี่มันจะอยู่แค่นี้ ไม่ใช่เด้พี่น้อง มันจะยืดตัวขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวใครที่สวยอยู่แล้ว งามอยู่แล้ว ต้นสมบูรณ์อยู่แล้ว หญ้าไม่มีอยู่แล้วนี่ ช่วงนี้ข้าวเหลืองก็ปล่อยให้มันเหลืองไปเลยพี่น้อง คือจั่งแบบเนี้ย มันเหลืองก็ปล่อยให้มันเหลืองไปเลยพี่น้อง อย่าไปใส่ปุ๋ยมัน ใส่ปุ๋ยมันคือการเพิ่มต้นทุน ใส่ปุ๋ยไปช่วงนี้ข้าวมันก็ไม่ถอดรวงพี่น้อง ผมจะเน้นเสมอว่า เฮ็ดนาต้องประหยัดพี่น้อง ประหยัด และก็ต้องได้ผลผลิตดีด้วย เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่หว่านข้าวถูกช่วงถูกเวลานี่ มันจะได้เปรียบพี่น้อง ได้เปรียบในเรื่องอะไร ในเรื่องของต้นทุนพี่น้อง เพราะว่าอะไร สมมุติคือจั่งแบบนี้ เห็นบ่ หว่านข้าวไปนี่หญ้ามันไม่ค่อยมีพี่น้อง เห็นบ่ หญ้ามันบ่ค่อยมี พอหญ้ามันไม่ค่อยมีนี่ มันจะได้เปรียบในเรื่องของการจัดการ ในเรื่องของ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้ามันไม่มีหญ้านี่ เฮาบ่ต้องมาเสียเวลาตัดข้าว บ่ต้องมาเสียเวลาถอนหญ้า บ่ต้องมาเสียเวลาฉีดยาฆ่าหญ้า มันจะ เขาเรียกว่า มันจะเป็นการลดต้นทุนได้ดีเลยนะพี่น้อง ลดต้นทุนได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจึงเน้นย้ำเสมอว่า หว่านข้าว หาช่วงเวลาดีๆ พี่น้อง หาช่วงเวลาดีๆ ดินมีความชื้นเหมาะสม ไม่เปียกไม่ชื้นไม่แฉะจนเกินไป เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราหว่านในช่วงเวลาที่เหมาะสมนี่ หญ้าหรือว่าวัชพืชมันจะไม่ค่อยขึ้นพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮานี่จัดการง่าย แล้วก็สำคัญก็คือมันลดต้นทุนพี่น้อง ลดต้นทุน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้อง สำหรับข้าวที่มัน เขาเรียกว่าเขาหว่านถูกช่วงถูกเวลา ถึงมันสิบ่มีน้ำ แต่หญ้ามันก็บ่ค่อยมีพี่น้อง ดู เห็นบ่ หว่านข้าวเขาก็หว่านพอดีพี่น้อง ไม่ถี่ไม่ห่างจนเกินไป เห็นบ่ เห็นบ่ ต้นข้าว ดูต้นข้าว เห็นบ่ ต้นข้าวก็สำหรับนาดินทรายนี่ เห็นบ่ มันก็ไม่สวยแล้วก็ไม่ขี้เหร่จนเกินไป มันกลางๆ พี่น้องเนี่ย ข้าวแบบนี้มันจะพอดีมากพี่น้อง ข้าวเหลืองในช่วงเนี้ย บางคนนี่เห็นข้าวเหลืองไม่ได้ เห็นข้าวเหลืองไม่ได้ ต้องกระตุ้น ต้องใส่ปุ๋ยว่าซั่น โดยลืมไปว่าช่วงเนี้ย ถ้าต้นข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเหลืองพี่น้อง คือเฮาอย่าลืมว่าข้าวนี่พี่น้อง ถ้าเราใส่ปุ๋ยหลายโพดนี่ มันจะเลี้ยงใบเด้พี่น้อง มันจะเจริญเติบโตซื่อๆ มันสิว่าง่ายๆ คือมันประโยชน์น้อยพี่น้อง เพราะฉะนั้น ใครที่ช่วงนี้ข้าวเหลือง บางคนก็บอกว่าข้าวเหลืองมันเป็นข้าวที่ไม่สมบูรณ์ แต่ความจริงมันบ่ใช่พี่น้อง มันไม่ใช่ ถ้าข้าวเหลืองแล้วต้นใหญ่เนี่ย ช่วงนี้ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย บ่จำเป็นพี่น้อง ต้นมันคือจั่งแบบนี้ เห็นไหม ต้นมันใหญ่อยู่แล้วนี่พี่น้อง ต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ ต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างระยะเวลาเนี่ยมันเหลืออีกตั้ง 2 เดือนพี่น้อง กรกฎาสิงหาเนี่ย ปล่อยไว้อย่างนี้มันหากินเองได้พี่น้อง แล้วถ้าน้ำมาเนี่ยคือมันสิหากินเองของมันได้ เพราะฉะนั้นนี่ ปุ๋ยครั้งแรกเนี่ย เฮา ถ้าใครประหยัดได้ ประหยัดพี่น้อง บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง ต้องมองจุดนี้ด้วย มองต้นทุนเป็นหลักพี่น้อง แต่ก็คือว่าเนาะ คือแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ละพื้นที่บ่คือกัน บ่คือกันแนวใด ก็บางพื้นที่นี่ ดินมันจืดมันจาง ดินมันจืดมันจาง เฮาก็ใส่กระตุ้นแหน่ แต่ว่าอย่าใส่หลายพี่น้อง ใส่บางๆ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปนี่ ข้าวนาปีของเฮานี่ โดยเฉพาะนาหว่านนี่พี่น้อง มันสิมีปัญหาเรื่องพวกเพลี้ยพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นข้าวเหลืองเนี่ย ก็สิใส่ปุ๋ยอย่างเดียว มันไม่ใช่พี่น้อง คือสำคัญเนี่ย ข้าวเนี่ยคือมันต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลาเด้พี่น้อง มันต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลาเด้ ไม่ใช่ว่าเห็นข้าวเหลืองก็สิใส่ปุ๋ยอย่างเดียว คือมันต้องทิ้งช่วงพี่น้อง มันต้องทิ้งช่วงให้ข้าวนี่หิวกระหายปุ๋ยพี่น้อง ยกตัวอย่างพี่น้อง ยกตัวอย่าง สมมุติว่าข้าวมันเหลืองช่วงเนี้ยจนถึงฮับฮวงเลยเนี่ย เวลาเฮาใส่ปุ๋ยไปนี่ ข้าวมันจะกินปุ๋ยได้เต็มที่พี่น้อง มันสิกินปุ๋ยได้เต็มที่เลย ถ้าข้าวมันเหลืองแบบนี้นะ แต่ตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าข้าวมันเขียวเนี่ย มันจะกินปุ๋ยได้น้อย พอมันกินปุ๋ยได้น้อยเนี่ย เฮ็ดแนวใด เฮาก็ถึงเราจะใส่ไปมากสักแค่ไหน มันก็กินได้แค่นั้นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ยข้าวมันต้องทิ้งให้ข้าวนี่มันเหลืองบ้าง เพื่อให้มันกระหายปุ๋ย คือจั่งคนเฮานี่แหละ คนเราเนี่ย ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้หิวอะไรมากเนี่ย แล้วคนเอากับข้าวเอาอาหารมาให้เราเนี่ย เรากินได้เยอะไหม เราก็กินได้ไม่เยอะพี่น้อง เฮากินได้บ่หลาย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราไม่ได้หิวอะไรมากมายแม่นบ่ล่ะ แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราหิวมากๆเนี่ย แล้วคนเอาข้าวเอาอะไรมาให้เรากินเนี่ย เราจะกินข้าวได้เยอะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ เอาจั่งซี้ซะ ถ้าคนไม่หิวเนี่ย กินหยังก็บ่แซ่บ แม่นบ่ คือจั่งถ้าเราหิวมากๆนะ กินข้าวเปล่าๆมันยังอร่อยเลย ข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง เวลาเฮาสิใส่ปุ๋ยบำรุง โดยเฉพาะช่วงรับท้องที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ย เราต้องปล่อยให้มันเหลืองพี่น้อง เนี่ยข้าวใบเหลืองใบตั้งแบบเนี้ย เวลาใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ข้าวมันจะพุ่งดีมากพี่น้อง ข้าวมันจะกินปุ๋ยแบบได้เต็มที่ มันจะไม่ค่อยเสียหาย ปุ๋ยมันสิบ่ค่อยเสื่อมเสียไปกับน้ำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวมันจะดูดซึมเข้าไปอย่างไวพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างสำคัญคือ เวลาข้าวมันเหลืองๆแบบเนี้ย เฮาใส่ปุ๋ยไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกเพลี้ย พวกแมลง พวกหนอนกออะไรพวกเนี้ย เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ย ปุ๋ยรับรวงเนี่ยที่มีปัญหากันส่วนมากเลยสำหรับข้าวนาปีเนี่ย คือใส่ปุ๋ย เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไป แล้วมันเผื่อใบ พอมันเผื่อใบเนี่ย ช่วงที่ข้าวมันกำลังถอดรวงเนี่ย ใบมันโค้งพี่น้อง ใบมันโค้ง แล้วทีนี้ในช่วงนั้นเนี่ย โดยเฉพาะภาคอีสานเรานะ ช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว โดยเฉพาะเดือนตุลานี่พี่น้อง ตุลา ปลายกันยาต้นตุลานี่ หัวลมหนาวมันออก มันสิมีหมอกพี่น้อง พอมันมีหมอกเนี่ย ถ้าใบข้าวเราเฟื้อย ใบโค้งแบบเนี้ย อันนั้นแหละมันสิเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยฮับฮวง ก่อนที่เฮาสิบำรุงข้าวนี่ คือข้าวเนี่ย มันจะต้องใบตั้งพี่น้อง ใบเหลืองใบตั้ง แต่ถ้าใบมันเขียวใบมันงอแบบเนี้ย พี่น้องใส่ปุ๋ยฮับฮวงไปเนี่ย มีปัญหาทันทีเลย เดี๋ยวก็บอกว่า โอ้ ปีนี้ข้าวตายฮวง ปีนี้ข้าวยอดขาว ปีนี้หนอนกอเข้า อันนั้นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะเนื่องด้วยการใส่ปุ๋ยที่เขาเรียกว่าเกินปริมาณ ใส่ปุ๋ยที่ไม่ถูกช่วงถูกเวลา ก็ฝากไว้พี่น้อง ฝากไว้ ประสบการณ์มันจะบอกเราเองพี่น้อง ความรู้ในห้องเรียนเนี่ย ศึกษาหาได้ แต่ประสบการณ์เนี่ย เราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองพี่น้อง เรียนรู้ด้วยตนเอง คือกันกับประสบการณ์เฮ็ดนา การใส่ปุ๋ยข้าวนี่ก็พี่น้อง คือกัน คือของผมนี่ ถ้าแปลงไหนที่ข้าวมันสมบูรณ์ ไม่มีหญ้าอยู่แล้ว ต้นข้าวใหญ่อยู่แล้ว ปุ๋ยครั้งแรกผมสิบ่ใส่ ปุ๋ยครั้งแรกผมจะไม่ใส่ ผมจะใส่ในช่วงรับรวงทีเดียวจบพี่น้อง การตัดข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ตัดใบข้าวก็เหมือนกัน คือถ้าข้าวมันสวยอยู่แล้วเนี่ย ถึงมันจะเหลืองก็ตาม สำคัญนี่ ถ้ามันไม่มีหญ้านี่ เฮาบ่ต้องไปตัดพี่น้อง ไม่ต้องไปกระตุ้นอะไรมันหรอก เพราะว่าอะไร เป็นการกระตุ้น ถ้าเราไปกระตุ้นไปตัด มันก็คือเป็นการเพิ่มต้นทุน เสียเวลาพี่น้อง เพราะฉะนั้นปล่อยมันเลยพี่น้อง ปล่อยมันเลย ถ้าต้นข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะเนี่ย คือจั่งแบบนี้ ต้นข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เห็นบ่ ต้นข้าวมันสมบูรณ์ ต้นใหญ่อยู่แล้วเนี่ย หญ้าก็ไม่ค่อยมี แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องไปตัดข้าวพี่น้อง บ่จำเป็นต้องตัดข้าว ตัดข้าวนะเอาไว้เฉพาะในนาที่มันมีหญ้า มีวัชพืชเท่านั้น ตัดข้าวก็ต้องดูช่วงเวลาด้วยพี่น้อง ช่วงปลายเดือนกรกฎานี่จั่งตัด ถ้าอยากตัดจริงๆนะเนาะ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังสำหรับประสบการณ์ในการเฮ็ดนา ก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปได้พี่น้อง เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ